ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ตามมาตามมา Caztoon อยู่หลังแทง Caztoon อยู่หลังแทง
Mermaid ตายอีกแล้ว โอ้ Mermaid นี่ตายบ่อยมากเลยโอ้โหเป็นแหล่งรวมแบบว่ากระสุนน่ะคือเหมือนกับยิงไปแล้วกระสุนมันเลี้ยวเข้าหาตัว Mermaid ตลอด
คุณเอา อืม ไปเอาของมาใช่ไหม
คือ นี่ก็บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับ Caztoon ดูด้วยว่าเนี่ยสุดยอดไม่ใช่ว่าธรรมดาเทพ
คือ
ไหนๆ Mermaid ก็ไม่ได้อยู่ช่องนี้ละ
ฮะ เฮ้ยยังไง
เราแบ่งกันเลยดีกว่า
แบ่งเลย
ก็ผม tgpl สอง ช่องผมผมก็ซื้อของผม ก็ที Mermaid ก็ไปอยู่ช่อง Mermaid ก็จะซื้อของ Mermaid ก็ได้แล้วมาเจอกัน battle พรุ่งนี้
กี่โมง
ห้าโมงเลยดีกว่า
เอางี้
ใครที่อยากจะมาเล่นพรุ่งนี้
มาวอร์มเข้ามาก่อนเลยขอขอคัดเลือกคัดเลือกลูกทีม
ง่ายๆครับ ถูกต้องมา มาให้เราเลือกผู้พิทักษ์
ถ้าเกิดว่าอยากอยากจะติดทีม เอ็ม เอ็ม เนี่ยเข้ามาอยู่ทีม เอ็ม เอ็ม ก่อนแล้วเดี๋ยวดูฝีมือกัน
ก็บอกแล้วก็บอกแล้วอย่างนี้ tgpl หนึ่งจะสู้อะไรได้อะใช่ไหม คือถ้าเล่นแบบเนี้ยถ้า Caztoon เล่นเข้าฟอร์มแบบนี้ tgpl หนึ่งคงสู้อะไรไม่ได้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้เอางี้งี้ เอาผ้าเนี่ยไปเช็ดน้ำตาไว้นะ ขอบอกว่าคงต้องเสียใจไปเยอะ ผมเก่งมาก